ดวงคุณมีบุญสัมพันธ์กับสิ่งใดนะจ๊ะ เป็นแรนดอมนะคะ แรนดอมจากหมอแขกสี่หกห้า tarot นะจ๊ะ ดวงคุณนะคะ จะมีบุญสัมพันธ์กับสิ่งใดบ้างที่เข้ามานะจ๊ะ เดี๋ยวแม่หมอก็จะเปิดอ่านไพ่ให้สามใบนะคะ โอ้โหนะคะ เรื่องของคามาคามิกนะคะ เรื่องของการทำบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บางคนอาจที่จะนัดครอบครัว นัดเจอเพื่อนนะคะ เจอคนสนิท เจอคนรู้ใจ หรือเจอคนรักนะคะ เพื่อที่จะนะคะอาอาจจะนัดกันนะคะ ไปเดินทางไปทำบุญก็ได้นะคะ เดินทางไปทำบุญหรือไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้หลุดพ้นจาก เรื่องราวของเวรกรรม เรื่องราวของคามาคามิกลักษณะนี้นะคะสำหรับคนที่เนาะอ่านผ่านเข้ามาเจอคลิปของแม่หมอเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์อาจจะได้ไปไหว้พระขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนก็ไปบนบานศาลกล่าว บางคนก็ไปแก้บน มีได้ทุกรูปแบบนะคะ ก็มันขึ้นอยู่กับว่าใครที่เข้ามาเจอจังหวะไหนนะคะ แต่ถ้าเกิดได้เข้ามาก็อาจจะหมายถึงว่าช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะได้เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งที่เป็นเรื่องราวของความลี้ลับสักนิดนึงนะคะ ก็เรื่องราวของการทำบุญบริจาคทานเพื่อสร้างเสริมบารมีก็ขอให้โชคดีนะคะ